วันนี้อัปเดตการลงทุน ในตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับ อุตสาหกรรมดาวโจนส์นั่นเองนะครับ 1 เดือนเนี่ยนะครับติดลบ 2,422.02 จุดนะครับ หรือติดลบ 7.11% นะครับ ซึ่งนะครับอุตสาหกรรมที่ติดลบมากที่สุดก็คืออยู่ในอุตสาหกรรมกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับ คนก็ต้องการนะครับสินค้าที่มากขึ้นใช่ไหมครับ พอสถานการณ์นะครับ คนเนี่ยเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะครับ มันก็ส่งผลให้นะครับ supply chain เนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะผลิตได้ทันความต้องการของผู้คนนะครับ ก็เลยทำให้นะครับเกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับ เกิด ภาวะราคาเนี่ย ของ ในตลาดเนี่ยนะครับ สินค้าต่างๆเนี่ยเพิ่มราคาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และบวกกับนะครับสถานการณ์ รัสเซีย นะครับ และยูเครนนั่นเองนะครับ ก็มีสถานการณ์คว่ำบาตรต่างๆนะครับ ก็ส่งผลให้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมีผลกระทบ นะครับ แน่นอนครับ ราคาน้ำมันแพงขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้ข้าวของเนี่ยแพงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านเนี่ยก็มีความกังวลด้านนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาพูดว่านะครับ คือต่อให้เรานะครับ ต่อให้นะครับ น้ำมันแพงขึ้นหรือข้าวของแพงขึ้นครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนจะมองในแง่ลบเป็นหลักนะครับ แต่ ถ้าเราเป็นนักลงทุนเน้นคุณค่านะครับ หรือลงทุนนะครับ แล้ว นะครับ ต้องการผลตอบแทนใน ระยะยาวเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมองนะครับ ให้ ไกลกว่าคนอื่นนะครับ ก็คือมองการลงทุนระยะยาวนะครับ 5-10 ปีข้างหน้านะครับ แน่นอนครับ โลกของเรานะครับ ก็จะมีการปรับตัวแบบนี้นะครับ อยู่ทุกๆ10 ปีนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ย้ำนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าเรามีความรู้ในการลงทุนนะครับ เราก็จะอยู่รอด ในโลก ของเราหรือโลกปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีการ พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ บางคนที่ปรับตัวไม่ทันเนี่ยก็จะสูญเสียโอกาสนะครับ หรือขาดโอกาสไปเลยนะครับ ยังไงนะครับ ฝากเอาไว้นะครับ สำหรับ ช่องนี้นะครับ ลงทุนหุ้นนอกกะลานะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ การลงทุนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ